สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ ผมอยู่ที่ยำโหดตะวันนานะฮะปูม้านะฮะ ยำฟรีนะฮะ นี่ฮะมี ปูม้านะฮะ ตัวละ30 4ตัว100นะฮะ อยู่หน้าตะวันนานะฮะ อยู่หน้าตะวันนาเลยนะมากันได้นะฮะ ตัวละ40ก็มีนะตัวละ35ก็มี3ตัว100ครับอันนี้เจ้าของร้านนะฮะ เจท็อปนะครับ สวัสดีครับเจท็อป สวัสดีครับ วันนี้ทำ2ร้านเลยนะ นี่ฮะนี่ร้านนั้นนะฮะยับเป็นร้านยำมาม่านะฮะ มาม่าวุ้นเส้น10 บาทนะครับ เข้าเลยนะ ก็จะมีมะม่วงนะมี อันนี้มีหอมแขกนะ ซอยนะ อันนี้เป็นน้ำยำครับ เราจะยำตรงนี้นะ ลูกค้าก็จะเลือกนะฮะปูมาข้างหน้านะ ลูกค้าเข้ามาไม่หยุดนะร้านนี้ มีกุ้งฝอยนะครับมีปลากรอบมีถั่วนะครับ
กุ้งกี่ตัวเอง
ปลาสั่งนะ
160 บาท
160 บาท ลูกค้าเข้ามาเลือกนะฮะ แล้วเขาก็จะทำปูอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะมีสุก แล้วก็ไม่สุกนะครับ
อันนี้แยกน้ำไหมหรือยำเลย ยำไปเลยมะม่วงข้าวโพดใช่ไหม
ทำแล้วนะ
มะม่วงข้าวโพด
ใส่ข้าวโพดด้วยนะ อันนี้ใส่ข้าวโพดด้วยกี่บาทครับเนี่ย
เพิ่มมะม่วงข้าวโพด20ค่ะ
อย่างละ20เหรอ
ไม่ค่ะ
อ๋อข้าวโพดมะม่วง20 บาท
ค่ะ
อ๋อ ก็คือตกอย่างละ10 บาทนะ ลูกค้าก็จะมาเลือกนะหน้าร้านนะครับ
กี่ตัวจ้าราคาไหน 80 บาทค่ะ
นี่เป็นน้ำยำครับ มีสองกระมังนะฮะ ที่ยำอยู่ เดี๋ยวจะทำปูอยู่ตรงนั้นนะ ทำปูทำกุ้งอยู่ตรงนั้นนะ
อันนี้ของใคร ปลาอันนี้ของใคร
อันนี้มีเอากลับบ้านด้วยนะ
เตาโต้
เหยียบมันเลย
อันนี้ลูกค้าเอาเฉพาะปูกลับบ้านนะครับ
ค่ะ
เฉพาะปูกลับบ้านก็ได้นะฮะแล้วก็แยกน้ำยำไปยำเองนะฮะ แยกน้ำยำไปยำเองนะครับ ใครเข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะ
เอาพักเลยบอก เอา
เอาน้ำยำได้ด้วยนะกลับบ้านแยกไปนะ นี่ฮะ ปูกลับบ้านได้ นั่นนะลูกค้านะ
ลวกไหมคะ
ลวกก็ได้ไม่ลวกก็ได้นะครับ กินสุกได้จะกินดิบก็ได้ ร้านนี้ปูม้าสดมากนะฮะ
ซีฟู้ดธรรมดาใช่ไหม
จับๆเลย ร้านนี้จะมีน้ำยำสีเดียวนะ
เป็นมีปูไหม อ๋อเดี๋ยวเขาถามฮะ
นี่ฮะน้ำยำฮะ น้ำยำสูตรพิเศษนะที่ร้าน
เฮ้ย ตกใจ
น้ำยำฉ่ำมากครับ ปูก็สดนะครับร้านนี้ นะปูใหญ่มาก อันนี้กี่ตัวครับเนี่ย
กี่ตัว
ต้องถามลูกค้านะ
กี่ตัว อันเนี้ย กี่ตัว
โอ้โหแต่ว่านู่นวันละ15 ตัว
โอเค15 ตัว
15 ตัวนะครับ
10 โต10 โต
เอาเลย300
คนยำเมนูนี่ระวังไอ้ ลูกค้าโกงนะครับ ไม่เป็นไรนะ
จ่ายแค่ไหนก็พอเจ้าของร้านตายไปแล้ว
เออ
ว่าต้องเอายังมากไม่
ยำไปเลยเลยแยกน้ำนะ
ยังอยู่นะเจ้าของร้านยังอยู่นะ
มะม่วงก็พอประกอบอ่ะ
เจ้าของร้านไปยำอีกร้านนึงนะ
อ๋อเหรอ
สั่งเผ็ดมากก็ได้ไม่เผ็ดมากก็ได้นะ ข้าวโพดนะ ปรุงไปทางนู้นเลยนะ มีพริกป่นนะ แล้วก็มีผงปรุงปิ้ง มะนาวนะ ใส่น้ำยำสูตรพิเศษ เนี่ยน้ำยำสูตรพิเศษนะ ลูกค้าประจำเยอะนะครับร้านนี้นะ ส่วนมาก มีถั่วนะ กุ้งแห้งนะปลากรอบ
ราคาไหนคะ
32 ตัวค่ะ
100จ้า
132 ตัว100 บาทรวมกับถั่วนะฮะ ถั่วปลากรอบกุ้งแห้งนี่เท่าไหร่ครับ
ใส่มะม่วงข้าวโพดประกอบเพิ่ม40ค่ะ
เพิ่ม40นะครับ
แยกน้ำยำค่ะ เพิ่มอะไรไหม
ข้าวโพดมะม่วงปลากรอบ
แยกน้ำยำกลับบ้านนะ
ขอแยกกะปิด้วยนะคะ
แยกน้ำยำกลับบ้านได้อันนี้แบบสุกนะครับลวกแล้ว เครื่องข้าวโพด20 บาท ข้าวโพดของม่วง
กุ้งแห้งไม่เอานะคะ
ลูกค้าเข้ามาต่อเนื่องนะครับ ร้านนี้ ของทะเลสดมากนะครับ นี่ฮะเพิ่มปลากรอบกับเพิ่มถั่วนะครับ
กะปิใส่ถุงต่างหากใช่ไหมคะ
อันนี้แยกกลับบ้านนะ
ปูราคาไหนจ๊ะ
4 ตัว 100ค่ะ
ก็จะถามลูกค้านะฮะ
140 บาทค่ะ
มี4 ตัว 100ตัวละ30ก็มี มาซื้อไปทานบ่อยไหมฮะ
บ่อยค่ะ
ร้านนี้บ่อยนะได้เลยลูกค้าประจำเลยนะฮะ
ใช่ร้านนี้อร่อยค่ะ
เด็ดเด็ดใช่ไหมฮะร้านนี้
เด็ดมาก
ครับผมโอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ของใคร
ของเจ้าข้าป้าเนี่ย
ไม่ลวกของ
เอามาซองตะกา
เดี๋ยว ของตัวเองก่อน เพิ่มอะไรไหม
ใส่ยังไม่หมด
เอาพวกนี้ใส่ไหม
นะ ลูกค้าก็จะมาเลือกนะฮะ หน้าร้าน ยำแล้วนะ
อยากได้มะนาว
มีน้ำยำสุดพิเศษแล้วก็จะมีพริกป่นนะฮะ ป่นด้วย
ตัวเองข้าวโพดนะไหม ข้าวโพดด้วยไหม
ข้าวโพด มีถั่วนะฮะถั่วปลากรอบ กุ้งแห้งนะครับ
ถามลูกค้านะครับ3 ตัว 100นะครับตรงนี้3 ตัว 100
เพิ่มอะไรไหมคะ
จานใหญ่มากเลยนะฮะคุ้มค่า
เพิ่มมะม่วงอย่างเดียว
ทานได้ 2-3 คนนะครับ ของแจกนะฮะ คุณช่ายนะมะม่วง เสร็จนะเสร็จพร้อมเสิร์ฟครับ กลับบ้านนะฮะ ร้านนี้ขายทุกวันไม่มีวันหยุดนะ
ไม่มีวันหยุดค่ะขายทุกวัน
ครับ เปิดตั้งแต่5 โมง
4 โมงค่ะ
เอา4 โมงนะเปิดแต่4
4 ทุ่ม
โมงถึง4 ทุ่มนะครับ เปิดทุกวันนะฮะมาได้นะฮะตะวันนานะอยู่หน้าตะวันนานะครับ เจท็อปยำโหดนะฮะ
คุณราคาไหนจ๊ะ
ถามลูกค้านะ
60 บาทค่ะเพิ่มมะม่วง20ผ่านน้ำจะยำแบบไหนผ่านน้ำ
มีผ่านน้ำด้วยนะ
ข้าวโพดไม่เอานะคะ
ยำนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ออยจะไปส่งอ่ะเดี๋ยวพี่โทรหาน้องนะไม่งั้นพี่จะไปรับที่ป้ายรถเมล์อ่ะ98อ่ะ เดี๋ยวพี่ยังไงพี่โทรหาน้องนะ พี่ออกแล้วพี่จะโทรบอกประมาณ8:30อ่ะน่าจะออกอ่ะ
ไม่มีชิมนะฮะร้านนี้
9 โมงอ่ะนะพี่โทรหาน้องนะ
แสดงว่าน้ำยำนี่สุดเด็ดแน่นอน ไม่มีชิมเลย ถั่วปลากรอบนะฮะ กุ้งแห้งนะครับ
แล้วยังบ่นอนจ้ะ
ถามแล้วว่า เริ่มสั่งกุ้งแห้งแล้ววันนี้ได ไม่เห็นกุ้งแห้ง
ได้เลยนะ
ไป เอาเห็นแล้วไอวิวประเทศ
ไม่เห็น
นะลูกค้าเข้ามาล้อมหน้าล้อมหลังนะ เอามาหยุดนะครับร้านนี้นะ
คิดว่าไม่ปูไม่ได้ค่ะ
กี่ตัวจ้าราคาไหน
3 ตัวตัวละ20ค่ะ
100จ้ะ
3 ตัวตัวละ20
มะม่วงประกอบเพิ่ม40นะคะ
ใครจะเอาถั่วก็ได้นะครับเอาปลากรอบก็ได้
พันนะ
กุ้งแห้งก็ได้นะ ทาน
จะรุ่งกันไปไหน
กระด้ง
มะม่วงข้าวโพดปลากรอบนะคะ
มะม่วงข้าวโพดปลากรอบนะครับ บีบมะนาว น้ำยำนะ น้ำยำสูตรพิเศษ ข้าวโพดนะ เม็ดใหญ่ๆนะข้าวโพด มะม่วงข้าวโพดปลากรอบ คือไปอย่างนี้เลยนะทำๆเลย ของร้านก็ไปทำมะนาวอยู่นู่นนะฮะทำมะม่วงอยู่นู่นนะ ลูกค้า
ราคาไหนจ๊ะ
เต็มเลยนะเต็มหน้าร้านเลยนะ
ดูราคาไหน
เลือกปูอยู่รอยำอยู่นะ
140 บาทจ้ะ ทานน้ำจากของใคร เพิ่มอะไรไหมคะ
มีผ่านน้ำด้วยนะ
ข้าวโพดได้ไหม
น้ำยำสูตรพิเศษนะ ใครเข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ทำเลย
เอามัดด้วย แต่
นี่ จากทำมะม่วงมามัดถุงแทนนะครับตอนนี้
เพิ่มอะไรไหมคะ
ลูกค้าครับ
มาเป็นแบบนี้
มะม่วงครับ กุ้งแห้งปลากรอบนะ ถั่วนะครับ ใส่ไปเลย จัดเต็ม น้ำยำทำมากเลย น่ากินมาก
เฮ้ยกันนี่เลย
ลูกค้าเข้ามาต่อเนื่องนะ
ร่วงไม่สุกมาก เอาไปผ่านน้ำ อ๋อ หัวม่วง
เข้ามาต่อเนื่องเลยไม่หยุดเลย
ดูราคา เออ
อันนี้ใส่มะม่วงเฉยๆนะ ใส่มะม่วงอย่างเดียวนะ สั่งได้นะครับ ถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เพิ่มอะไรไหมคะ